139 บาท
เลิศ
ถูกมาก
ถูกมาก
139 บาทควรกดนะ
แล้วประเดี๋ยวคนไม่ได้ใช้
139ควรกดนะ
139มีกดยังไงนี่
ผมจะกดเลยนะพี่
อยากกดบ้างอยากกดบ้าง
อันนี้คือคูปองจาก TikTok ด้วย
ถ้าคุณไม่กดผมจะโกรธแล้วนะ
อยากกดบ้างไม่เคยได้เลย103เนี่ย
เพราะเรามือนี้พี่น้องฝากกดเลยใครสนเข้าฮือได้เลยฮือแปลว่า
ถลกขึ้น ถลก
ตลก
ถลกขึ้น
ไทยก็คือไทยภาษาตลกเหรอ
ถกกับสิโทกอีกละ
พี่เดี่ยวครับ อีก 240 คนอย่าลืมกดยืนยันให้นะ
อย่าลง
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ดูอยู่เผื่อมันหลายลายเผื่อมันหลายลายวันนี้นะครับผมลองใส่ดูเพราะว่าวันนี้เห็นกับตาแล้วว่าเนื้อผ้าดีจริงๆแต่ผมเป็นคนที่แบบว่าช่วงนี้แบบดูชุดในการแบบให้นักร้องมาร้องเพลงด้วยแล้วผมกับมะเดี่ยวเนี่ยจะไปเดินดูตลาดผ้าบ่อยมาก
ใช่
แล้วราคานี้จะไม่ค่อยเห็นเพราะเนี่ยเวลาหาชุดให้นักร้องบนเวทีร้องเพลงเนี่ยชุดดำช่วงนี้ต้องเป็นดำนะชุดช่วงแบบเปิดวงช่วงโชว์ดนตรีเนี่ยต้องเป็นทรงนี้ตรงนี้ก็จะเห็นราคาผ้าแต่ราคา300ไม่เคยเห็น
ไม่เคยมี
บอกเคยมีพี่น้องนอกจากช่องนี้ตะกร้านี่เวลานี้เท่านั้นนะครับผม300บางคนได้389แต่บางคนได้ต่ำกว่านั้นลงมาเยอะมาก
เลิศ
แต่วันนี้
กดตะกร้าแล้วก็ยืนยันออเดอร์ด้วย
ราคาใช่คือราคาแบบมันเป็นราคาแทบจะส่งเกือบจะส่งต้องสั่งเป็นพันๆ
ขายส่งปะ
คุณต้องสั่ง
อันนี้ราคาขายส่งไหมพี่
ไม่คุณต้องสั่งกี่พันถึงได้ราคาเนี้ย
ใช
ถูก่ปะราคานี้ขายได้จริงนะแต่ว่าคุณต้องสั่งไปขายหลักเป็นหมื่นชิ้นอะถึงคุณได้ราคานี้หรือเปล่าก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ราคานี่คือราคาตกใจเพราะแล้ววันนี้ หนูได้329 บาทแล้วก็ส่งฟรีด้วยค่ะ
เลิศ สั่งเลยแต่ย้ำนิดนึงนะคะว่าอกเท่าไหร่บวกไปอีก2นิ้ว
อืม
อกเท่าไหร่บวกไปอีก2นิ้วแล้วคุณจะใส่สบายนะจะสบายตัวแต่เนื้อผ้ามันสบายอยู่แล้วบางคนอึดอัดเพราะอะไรเพราะพุงไง
อืม อืม ใช่ ถ้าบอกเขาบอกว่าถ้าจะเอาเอวเข้ามันจะเสียทรงไหมคะ
เพราะพุงเพราะหน้าอก
ถ้าเอาเอวเข้าจะไม่เสียทรงค่ะใส่เพราะว่าเราตีเกล็ดเก็บทรงให้ทั้งชุดเลยนะคะแต่ว่าเวลาใส่เนี่ยแนะนำบวกจากอกจริง2นิ้วเวลาใส่ไปปุ๊บอาจจะค่อนข้างเข้ารูปเข้าทรงไม่ต้องเอาเข้าเลย
อ่ะพี่ใหม่มา
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ใหม่เข้ามาแบบว่า
พี่ใหม่ไซส์อะไร
present at the
36
ได้เลยค่ะสวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ
อันนี้ 34สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวทำ
วันนี้ ฉันดูดอกมากฉันงง
สวยครับสวย
ได้ค่ะอย่างยกตัวอย่างนะคะไหมอกจริง34เอว27นะคะไหมลงไซส์36
สวยสวยสวย
ครับผม
อย่างน้องแอนนี่คนสวยเนี่ยน้องแอนนี่คนสวยอก32นะคะก็ลงไซส์34อย่างพี่สาวคนสวยท่านนี้นะคะอก36นะลงหน้าผ้า38ได้เลยนะจ๊ะและเป็นงานผ้า
จ้า อืม
soft สูตรอัดกาวทั้งชุดเลยลูกค้าคนสวยทุกท่านนะบวกจากอกจริงไป2นิ้วรับประกันว่ารุ่นนี้นะซักแล้วสีไม่ตกผ้าไม่หดนะคะใส่แล้ว
ใช่
อืม
สวยงามแบบ
คือซักแล้วไม่เหลือ
ซักเครื่องได้
ใช่ไม่หดใส่ซักเครื่องได้ใส่ถุงถนอมผ้าได้นะจ๊ะ
อืม
สั่งเลยและที่สำคัญยืนยันออเดอร์นะคะไม่งั้นราคาจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อจบไลน์นี้
ไม่ ทีมงานไปกล่อมภาษาพี่ได้ไงได้ราคานี้ยังไงอะพี่เขา
โอ้คือเขาบอกว่าถ้าราคาไม่พิเศษจะไม่ให้ขึ้นไลฟ์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
หลอกลวงพี่เหรอ
<laughs> ก็จริง
พี่
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าไปดราม่าเหมือนร้านอื่นนะแบบร้านดังแบบกดราคาแบรนด์ต่างๆเพื่อให้แบบตัวเองได้ดูแบบ
โอ้ไม่
คนดูเยอะๆแต่อันนี้คือแบบเราขอจริงๆจำกัดคนจริงๆหมายความว่า
ไม่เราหรอก เอ อ
ใช่นะคะ
แล้วก็ทุกชุดที่น้องใส่อ่ะใส่ชุดไหนชุดนั้นพี่ให้แบบให้เลยทุกชุด
เอาไปเลย
วันนี้ใส่กี่ชุดให้ทุกชุดเลย
โอ้
ที่พวกหนูมาไลฟ์ทุกวันนี้ก็แบบนี้แหละค่ะพวกหนูไม่มีค่าจ้างพวกหนูก็ หวังได้ของฟรีจากเจ้าของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
แต่ว่าถ้าใส่ซ้ำให้ตัวเดียวนะไม่ได้ใส่ซ้ำ
เพราะ
และสวยมาก
สวยมากค่ะ
มีโอกาสใส่แน่นอนถ้าไม่เร็วๆนี้ทุกคนถ้ามีชุดดำชุดลาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มีอยู่
ไม่จริงๆอ่ะ
เดี๋ยว
มันปฏิเสธไม่ได้
ไม่ ต้องรอโอกาสไม่ต้องรอโอกาสที่มันงานไม่ใช่งานดำเนี่ยนะมันหลาย
ใช่
ใช่
งานคุณไป
มันได้ใช้แน่ๆ
อำเภอไปที่ว่าการไปศาลากลางไปงานที่มันต้องเป็นกาลเทศะงานที่มันเป็นงานบุญงานกุศลช่วงนี้เขาเป็นดำหมด
อืม
เคยได้ยินอันนี้ไหม
แม้กระทั่งงานบวชจะเป็นสีดำทุกวันเนี้ย
ถ้าเราแต่งตัวดีๆจะมีคนให้เกียรติเราแล้วก็เหมือนแบบ
ใช่
เอาเก้าอี้มาให้เรานั่งเสิร์ฟน้ำเราทั้งที่ไม่เคยมีมาก่อนเคยเห็นไหมวันไหนที่เราแต่งหน้าเต็มแต่งตัวเต็มอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวนะ อันนี้แบบใส่เปลือยๆเปล่าๆเนาะอันนี้แบบมีประดับนิด
ใช่
ใช
หน่อย
มีความประดับนิดนึง
่
อันนี้มีมุก
ใส่ได้
อันนี้
อันนี้
ตลกมาก
อะไรเพราะว่าอะไร
มุกเยอะ
อ๋อ
โอ้โห โอเคผ่านค่ะ
ผ่านเลยแล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่านอกไลฟ์ราคานี้ไม่ได้แล้วนะลูกค้าอันนี้
เขาบอกว่า
ใช่
ครับ
คือลูกค้าแบบได้ราคาพิเศษใส่ไข่แล้วก็คูปองของ
จริง
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านคือลดแรงมาก
ใช่
ลดมาก
รถแรงมาก
พี่ใหม่ลดให้แล้วแล้วก็ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เท่านั้นที่จะลดได้แบบนี้คูปองแบบนี้
ครับ
flash sale แบบนี้ฉะนั้นรีบกดแล้วก็ยืนยันออเดอร์เราไปไลน์สองเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปไลฟ์สองต่อเลย
แต่
เดี๋ยวย้ำ
จบก่อนไหมคนหนึ่ง
ใช่พี่เปลี่ยนได้เลยแอนนี่เปลี่ยนได้เลยไอ้ลายนี้ก่อนลายนี้กดยืนยัน
อ้าว ได้เลยครับ
ย้ำว่าวันนี้
ออเดอร์เลย
เตรียมเงินไว้ประมาณคนละ 5,000 นะเพราะมีหลายชุดคือ budget คนละ 5,000 ก็พอเพราะวันนี้มีหลายชุดแต่วันนี้บอกเลยว่ามีแต่ลายงามๆมีแต่ลายงามๆพี่น้อง
ใช่นี่ไง ใส่เล่นโยคะก็ได้นะคะ
5,000กับบอยู
ใส่เต้นโยคะอุ๊ยไม่
โอ้มันจะไม่
บางคนอ่ะกลัวติดแขนไง
อ่า
แบบ
ใช่ใช่
ใส่ แล้วต้องยืนอย่างนี้ตลอดเวลาเป็นไดโนเสาร์ตลอดเวลาหรือเปล่าไม่
ก็มันซ่อมเหรอ ไม่ เออ
ใช้ได้เลย
ขยับได้มันขยับได้มันทำได
คือมันใส่ มันสามารถนั่งสบายอยู่
้
เราต้องอ้าขากว้างกันขนาดนี้
ทั้งวันได้
เออ งงว่า
เดี๋ยวนะ
มันยืดหน่อยๆไงมันเป็นท่า
อ่า
อะไรนะคะซอสูตร
สองสูตรสองสูตรอ่านกาวด้วย
แสดงว่า คุณครูก็สั่งไปได้ไปสอนนักเรียนได้แบบนักวิชาได้
ใช่ คุณครูก็สอน นักเรียนวันนี้คุณจะมาสอนภาษาไทยภาษาไทยบานี่
อ๋อ เดี๋ยวนะ
มาละ
แถวจังหวัดไหนวะเนี่ยแม่ฮ่องสอนหรือเป้ล่า
ก็ได
ครูจูนมาเอออเดอร์สัน
อีหลีคันที่จูนมาน่ะคือเลย
เหมือนจูนนี่มากเหมือนครูจูนนี่มากนะครับผม
จูนนี้ต้องเป็นอย่างนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้
ใช่จริงๆแล้วหมายถึงว่าการแต่งกายมันบ่งบอกถึงการเขาเรียกว่าอะไรการแต่งกายบ่งบอกถึงบุคลิกคนด้วยแต่งกายดีถือว่าเราให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติงานให้เกียรติคนรอบข้างเพราะในวันนี้นะครับผมคำว่าเสื้อยืดก็ถือว่าโอเคนะยืดดำแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเดทแบบเนี้ยทั้งดำแต่มีลายไทยด้วยซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นไทยชัดเจน
ใช่ อ่ะ
1000%
ถ้าฉันใส่ชุดนี้แล้วยืนเฉยๆอะใครจะคิดว่าฉันตลกเห็นไหม
ไม่เขาดูหน้าเขาตลกนะตอนนี้
ไม่
ไม่ต้องมองชุด
มันก็ดู
แต่ว่ามันช่วยอยู่
ตลกถูกทาง
มันซอฟต์ลงอยู่
มันช่วยเยอะอยู่
มาดูเป็น
จากคนตลก
ถ้าเราอยู่นิ่งๆเนาะถ้าเราอยู่นิ่งๆเราก็จะดูเป็นเห็นไหมเป็นผู้ดีขึ้นมา
กุลสตรี
มา
ทันที
กุลสตรี
เดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อน
อ่ะอันนี้แบบแรกนะอันนี้แค่แบบแรกเท่านั้นวันนี้เรามีถึง10,000แบบนะคะที่จะมาให้
โอ้ เอาหมอนมากับยา
ไม่ต้องหลงไม่ต้องหน่อยกันแล้วค่ะ
ไม่ขนาดนั้น
เอากาแฟมา
หมดแล้วหมดเลยนะ
หมดแล้วหมดเลยราคา
ใช่
แบบนี้หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวย้ำก่อนสีดำจะลดพิเศษนะคะแต่
นี้ด้วย
ครับ
ในตะกร้ามีหลายสีอาจจะไม่ได้ลดเท่าสีดำนะวันนี้เราอยากให้สีดำเยอะๆและราคาพิเศษ
แม่ เสื้อผ้าเจ้าไปซื้อแล้วแต่เมื่อนี่เจ้าซื้อน้ำไข่นี่คือซื้อจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะอุดหนุนช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และราคานี้บอกเลยว่าเจ้าไปหาอยู่ใส่กับอะไรไปปิ้น TikTok เบิ้งกับอะไรเพราะฉะนั้นแล้วรีบกดเลยนะเจ้าไปปิ้น TikTok ไปปิ้นหาไปค้นหามันไม่มีราคานี่นะราคานี้เฉพาะช่องนี้เฉพาะตอนนี้ส่วนลดคูปองตอนนี้เพราะเรากล่อมประสาทได้แล้วเราต้องได้ราคานี้
ใช่
กว่าจะโกหกมาได้ราคานี้เขาจะมา
กว่าคุณสิครับรถก็มาสาแก้ว
ตอนแรกจะขาย ราคา699ไม่พี่ไม่ได้ต้องขายราคาแบบถูกที่สุดกำไรไม่ต้องเอาพี่เอาขายไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาขายเอากำไรเพราะแล้ว
ขายเอาหน้าขายเอาหน้า
วันนี้เราได้แบบเอาหน้าแล้ว
เออใช
แล้ว
่
จริงขายเอาหน้าเลยพูดจริงๆเลย
ตอนนี้เจ้าของแบรนด์ไม่อยู่ไปเข้าห้องน้ำ เราก็เลยบอกว่าพอเรารีบกดถ้าเกิดเขาแบบเขานึกได้แล้วเขาจะขึ้นราคาเขาคิดออกเขาจะขนของกลับบ้านแล้วนะ
เขาคิดออก ถ้าเขามีสติเขาแก็บกลับแล้วนะคะ
แต่นี่เรายาป้ายนิดหน่อยก็เลยแบบได้ค่ะราคาเนี่ยเอาไปเลยอะไรเงี้ยเพราะแล้วรีบกดอ่ะเดี๋ยวชุดต่อไปบอกเลยว่าโดนใจทุกคนแน่นอนบางคนอาจจะชอบแบบนี้แต่อันนี้แบบที่หนึ่ง
แบบที่หนึ่ง
วันนี้กดทุกแบบไปเลยเพราะบอกว่าเอาอย่างละชุดพี่น้อง
เออ
หางานหาชุดหามือหาชุด ไปเที่ยวไปงานไปย่างเส้นทันนี่แต่งอย่างนี้คนมองเลยนะ
ใช่
ไปซื้อ
อุ้ยเดี๋ยวฉันแต่งสวรรค์เพราะเปียพี่เขาให้แล้ว
ไม่ขึ้นเวทีไปอยู่หลังบอสไปแบบ
เออชุดนี้
ชุดนี้ขึ้นได้
ไม่หรือมีใครจะเก็บภาพไหมคะจะได้ action ทึบทึบทึบ
โอ้โอ้โอ้ มาอันนี้โอเคยัง
ไปก่อน
มา ชุดต่อไปแอนนี่
อ้าว
เฮ้ย มาเลยครับพี่ชุดเนี้ยเขาเรียกว่าชุดเขาเรียกว่าเป็นทรงอะไรครับ
สไตล์อะไรพี่
ใช่รุ่นนี้นะคะจะเป็นงานคอปกสูทนะคะผ้า
จ้ะ
soft สูทอัดกาวเหมือนเดิมเลยนะแต่ว่าเราเนี่ยจะดีไซน์เป็นงานปกสูทนะคะแล้วก็ทรงเนี่ยจะเป็นทรงตรงทรงสอบแบบนี้เลยนะคะกระดุมเปิดหน้านะคะใช้งานได้จริงนะฝั่งนี้เป็นงานกระดุมแต่งฝั่งนี้จะเป็นกระดุมใช้งานได้จริงทุกเม็ดเลยนะจ๊ะ
สวย อืม อืมแล้ว
ขึ้นตะกร้าเลยนะครับ
เดี๋ยวนะพี่
อัดกาวด้วย
ปกติ ตามห้างตามแล้วเขาขายเท่าไหร่นะชุดไซส์เนี่ย
ใช่อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นงานผ้า
ทรงนี้หรูมาก
soft สูทอัดกาวเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย600-700ถ้า plus size เนี่ยเป็นหลักเกือบไปเกือบพันเลยนะคะ900 ถึง 1,000 ประมาณนี้เลยใช่นะคะ
อ๋อมันตามไซส์หมายความว่าถ้าเขาขายสมมติว่าเอาไซส์นี้เล็กสุดเนาะ
อืม
8999ไอ้899คือ899 บาทแต่ถ้าเกิดไซส์แบบสาวอวบสาวแบบ
อืม
คือค่อนข้างแบบ
plus size plus size
สาว สาวไซส์ใหญ่ big size อ่ะก็จะเป็นพันแต่วันนี้
อ่า ใช่ ให้ราคาเดียวกันเลยนะคะ
ถึง800ไหมพี่เท่าไหร่วันนี้
เดี๋ยวลุ้นกันเดี๋ยวลุ้น
เดี๋ยวมาลุ้น
อ่ะ
กันอ่ะ
จากราคาปกติเอาอย่างถูกสุดนี่799 699ประมาณนี้เป็นราคาท้องตลาดทั่วไปราคาไม่โกหกราคาไม่จกตา
ใช่
อย่างถูกสุด699เอา
ตะกร้าขึ้นแล้วครับ
อุ้ย
ลุ้น
ลุ้น
สะ
699ก็ถูกแล้วนะ699ฉันก็ซื้อนะ
ไม่เลยนะเท่าไหร่นี่
แต่เหรอ
300บางคน371 บาท
เลิศเลิศ
371ราคาดีมาก
ไม่เกิน 4แบงค์แดงเลย
317 37 371
มีทอน
ราคาตัดก็ไม่ได้นะครับ
ได้ไม่ได้
เธอไปตัดก็ไม่ได้ราคานี้เธอไปหาผ้ามาเอง
ราคาได้ยังไม่ถึงเลย
ค่าตัดก็ไปแล้ว800-900ถึง1,100ค่าตัดเพราะแล้ววันนี้300กว่าบาทอันนี้คือเป็นปกคออะไรเป็นทรงสูทไหม
ใช่เป็นคอปกสูทนะคะ
คอสูท
แล้วก็เดี๋ยวอันเนี้ยคือใหม่มีซับในเนอะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูนิดนึงนะคะ รุ่นเนี้ยจะเปิดใช้งานได้จริงแบบนี้เลย
อ่า
อ๋อ
แล้วลูกค้าไม่ต้องกลัวเวลาเขาใส่อ่ะคุณบีเขาจะกลัวแบบโป๊ะไหมนะคะ หรือว่าจะแบบเห็นได้ไหมนะคะ
ก้มได้
แต่อันเนี้ยเราตอบโจทย์เลยคือเราป้ายหน้ามาครึ่งตัวเลยนะคะแล้วเวลาลูกค้าปิดเนี่ยก้มก็คือไม่เห็นแน่นอนนะจ๊ะ
ถูกมาก
เป็นสูตร
สามารถก้มๆแบบนี้ได้เลย
เป็นทรงสูทแบบเรียบร้อยนี่ต้องบอกว่าใน่ฐานะที่ฉันตัดสูทตัดอะไรให้ศิลปินใช่ไหม
<laughs> ใช มาแล้วมาแล้ว
ทรงดีเนาะ
การที่จะมีคอปกสูทแบบนี้ถ้าจะเนี้ยบแบบนี้คือแพงมากต้องเป็นช่างที่มีฝีมือมากแต่นี่คือเขาทำให้สำเร็จแล้วเรียบร้อย
อืม ใช่แล้ว
อ่ะแข็งแข็งแข็ง
นะคะ
เออ
อะไรนะแข็งแข็ง
แข็ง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 นิดนึงแข็งแข็งเออประมาณเท่านี้พอดีลูก
แข็งแข็ง แล้วอยากให้ดูด้านหลังนิดนึงนะคะ
สวย
ขอโชว์งานด้านหลังนิดนึงคือเราตีเกล็ดเก็บทรงนะคะ
เออ
เห็นอกเอวโพกคือสวยมากแบบนี้เลย
อ๋อนี่
ใช่นะคะ เป็นงานตีเกล็ดเก็บทรงทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
วันนี้ 699ไม่ต้องซื้อ399บาทแต่ว่าทุกคนน่ะที่กดน่ะไม่ถึง399นะ371 350 349แม่เอาความสวยเบรกตำรวจไว้นะเผื่อตำรวจมาแม่ก็เอาความสวยเบรกไว้ก่อน วันนี้มานำตำรวจไว้ก่อน
ราคา399น่ะคือราคาหลอกแต่จริงๆคนกดได้ต่ำกว่านั้นอีก
ใช่ แมนแล้ววันนี้เรามีคูปอง371ส่วนมากราคา371ใส่แล้วหรูไฮโซใส่ออกงานได้ใส่ไปงานวัดใส่ไปงานบุญต่างๆสถานที่ราชการสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ไปงานรับรางวัลได้ไปงานโอกาสดีๆงานโรงเรียนลูกได้และไปได้ทุกงานและใส่ได้อีกหลายปี
เชื่อว่าเขาอยากเห็นฉัน
วิร่อนคอมันเลิศน่ะ
สวยมาก เป็นซอฟต์สูทนะคะทุกคนค่ะมันนิ่มมันนิ่มมันใส่สบาย
เอาลงเอาช่อขนาดลงมาอีกมันจะ ให้มันซ้ำกันให้มันใช่ สวยเนี่ยแล้ววันนี้นะครับผมใครที่สนใจจากราคา699 499วันนี้ไปหาเลยไปพลิกแผ่นดินหาราคานี้ไม่ได้แล้วเพราะเรารีบกดเลยเพราะราคานี้เฉพาะช่องนี้เป็นแบบหาลูกค้าใหม่ๆนะครับผมหาแบบเขาเรียกว่าอะไรอยากได้ลูกค้าใหม่ๆอยากได้เปิดการมองเห็นพี่น้องน้ำแน่จริงๆแล้วมันกับอะไรกับไล่หลายเดี๋ยวพี่น้องตัวละบาท5 บาท10 บาท20 บาท จริงๆแล้วผ้ามันเป็นต้นทุนสูงนะยิ่งแบบเป็นผ้าแบบนี้แล้วยิ่งสถานการณ์แบบนี้เขารู้ว่าผ้าสีดำมันแพงทรงผ้าดำแพงหมดทุกห้างทุกแบรนด์ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบรนด์เนมแบรนด์ตลาดแบรนด์แบบว่าบ้านๆนะครับผมจนถึงแบบสูงสุดคือราคาขึ้นแทบทุกแบรนด์แต่วัน่นี้พวกผมสวนกระแสลงอย่างเดียว300กว่าบาทไม่ถึง400บาทครับ
ใช่ ใช เลิศ กดตะกร้ายืนยันออเดอร์ค่ะ กดตะกร้ายืนยันออเดอร์นี่คือแบบที่สองจะให้ดูปกก่อน
ใช่
ปกคอเสื้อมันจะไม่ได้ดำสนิทนะทุกคน
อืม
มันจะไม่ใช่ผ้าดำสนิท มันจะมีความเป็นลายเป็น
เดี๋ยวซูมให้ลูกอ่ะ
เข้าใจปะเหมือนมีการทอแบบเป็นลาย
เดี๋ยวเข้าไปชิดสาย
ใช่ค่ะจะเป็นแบบ
อืม
detail detail
ว่าใช่จะเป็น detail เนี่ยสีเทาควันบุหรี่เข้มดำเลยนะคะแล้วก็ตรงลายเนี่ยจะเป็นลายไทยสองฝั่งแบบนี้นะคะทำให้เห็นอกเอวโพกชัดเจนประมาณนี้เลย
ครับ อืม อืม
ใช
ปกสูตร
่
tailor ด้วยสวยมากเขาบอก
สูตร tailor สูตร tailor ใช่มี
ว้าว
ไม่อย่างก่อนสำหรับชุดเป็นตาทำไม
ไม่ใช่ปู
มีปูมากเบา
ใช่
สูตร tailor สูตรจ้องสูตร tailor
อย่าลืมกดยืนยันด้วยนะอย่าลืมกดยืนยันนะน้ำมันไม่ต้องขี่รถไปซื้อไม่ต้องไปต่อคิวซื้อไม่ต้องไปเลือกซื้อให้ยุ่งยากวันนี้มาขายถึงเตียงนอนคุณแล้วคุณดู TikTok ตอนนี้คุณกดเลยส่งถึงหน้าบ้านคุณใส่ออกงานได้ทุกงานเลยวันนี้ราคา